สวัสดีครับพี่น้อง ช่อง The Jack Channel ทุกคนนะครับ ตอนนี้ครับทีมงานเสียงอิสานทำการแสดงอยู่ที่ อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับพี่น้อง ตอนนี้บ่มีหยังครับ นั่งถ่า นั่งถ่าลังสุดบ่ทันมาฮอด เดินทางไกลมากครับ400กว่ากิโล เมื่อคืนทำการแสดงอยู่อำเภอหนองหานครับพี่น้อง แต่ว่า วันนี้เดินทางมาลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีครับกว่า400กว่ากิโลครับมื้อนี้ เพิ่นก็นั่งสลอนสแลนอยู่พี่น้อง
ห้องกับห้องโกโก้อยู่บ่บ้านเนี่ย
สลอนสแลน ท่าลัง ท่าลังสุดแต่งหน้า พระเอกมากได้แต่งผู้เดียว คุณก็บ่ได้แต่ง โอ้ยท่าที่2 ทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย ท่าอยู่ตอนนี้นักดนตรีก็ เพิ่งจะ ตั้งกองตั้งหยังแล้ว ครับ เอาเอิ้นกันมาเอิ้นกันมาครับพี่น้อง แต่แดนเซอร์บางคนเพิ่นก็แล้วแล้วล่ะ แต่ศิลปินพุ่นล่ะต่อโซ่กันนอนท่า นั่งคือเบิดอะไรแต่อยากแท้บุ ฮะ นั่งเซ้อ
คนมีประโยชน์
นั่งบ่มีเป้าหมายอิหยังเลยเดี๋ยวนี้
รออย่างมีจุด
บ่แม่นเราอยู่อุดรพุ่นติพ่อใหญ่มิตรนั่นน่ะ เอาพ่อมิตรขับบ่รถลัง
เพราะงั้นนึก
พ่อใหญ่นึก
ผู้ใดพอยังเนาะ
สมชื่อแล้วล่ะนึกบ่ออก
บ่แม่นเรานอนอยู่บ้านพักพุ่นติท่านได้ตื่นไป
ก็เขาลาแล้วไหมล่ะวะ
หรือแม่นเราไป ท่าโมงอ๋อสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
มายังไง
ใครแต่งหน้าโอ้ย
เอ้ายังไม่ได้แต่งหน้าเลยอ่ะ
มีใครทันสวัสดีครับ ตอนนี้พี่อยากได้ศิลปินไป ขายดอกไม้กับแม่อ่ะพี่ดาวสวัสดีจ้า
ยังไม่มีอะไรสักอย่างมาเลยตอนเนี้ยงงมาก
บอกยายแล้วว่ายายว่ายืมเครื่องสำอางใครกดให้หน่อย ตอนนี้ก็เริ่มพายุเริ่มจะลงแล้วนะคันนั้น
ฮะ
พายุเริ่ม
พายุ พายุเริ่มลง
ถึงไหนแล้วอ่ะรู้ไหม
ตอนอันโทษถามเพื่อนติดต่อเพื่อนได้บ่
อ่ะโทรเบื้องต้นเนี่ยเขาว่าไงบ้าง
พี่เมย์บอกว่าน่าจะใกล้ถึงแล้วหนูอะ
ใกล้ถึง
ใกล้
ได้ใกล้แล้วเหรอบ่แม่นเรานอนอยู่ด่วน บ่แม่นเขาไปอันพูดน้ำกันพุ่นตีนครพนมคือบ่ถามดีๆ
ตายทิมเลยได้บัดเนี่ย
เพียงไหนบัดนี้ถ้าเขาไปพุ่น
เซ็นเซอร์เด้อ
ฮะ
ตายหีเป็น
<laughs> ตายเฮ็ดหยังก็บ่ได้
นี่คือบอดี้สูทเหรอ
โอ้ตายพี่น้องนั่งท่าอยู่ว่าซั่นเด้เดี๋ยวนี้ เอาจังได๋ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานเสียงอิสานแหน่เด้อครับพี่น้องครับฝากกดไลค์กดแชร์
แต่เราก็ต้องแก้สถานการณ์ให้ได้
แม่น
เมนนี่เบิด
ตาย
เพราะว่าเราแต่งตัวแล้วผู้เดียว
<laughs> เอาฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจให้นำช่อง The Jack Channel นะครับ ช่อง YouTube นะครับผม The Jack Channel บัดใดโอ้ยขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่ติดตามได้รับชมนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่กำลังใจมาลุ้นกันว่าเราจะได้ขึ้นกันกี่โมงวันนี้ครับรอรถชุดรถลังรถเครื่องแต่งหน้าอยู่ตอนนี้ครับพี่น้องครับ ว่ากันครับ